ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ย เจ๊ตัดสินใจละ ที่จะหาผู้จีน 中国男朋友
哦，中国男朋友。
中国男朋友เหมือนแบบ
โอเค น้องรู้
ลางานประมาณ สองถึงสาม เดือน
ดีมากเลยเจ้
แล้วแบบไปหาที่จีนเลย
มีเพื่อนจู้คนหนึ่งเนี่ย มีผู้ชายจีนตลอดเลย
โอ้ แบบจากจีนเลยเหรอ แบบไปหาจากจีนเลยเหรอ หรือ
จู้ไม่รู้นะว่าเขาหามาจากไหน
ผิดหวังมากเลยอะ
พี่แน่ใจเหรอว่าพี่จะหาผู้จีนได้อะ
น้องพูดจริงปะเนี่ย น้องคิดว่าน้องหาผู้จีนได้เหรอ
น้องมีผู้จีนอยู่แล้วอะ
พี่เลยกับพี่มีประชุม ไปก่อนนะ